เหรียญโปรยทานของเรานะคะ เป็นไงคะ สวยไหมเอ่ย ทำง่ายๆนะคะ เอาขึ้นมาดูใกล้ๆ สวยมากเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำกันยังไง สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นมาทำเหรียญโปรยทานให้ดูนะคะ นี่ ทำอย่างง่ายๆนะคะ สวยด้วยนะคะ เด็กๆก็ทำได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราต้องเตรียมอะไรมั่งนะคะ หนึ่งคือริบบิ้นค่ะ ตาละครังนะคะ สองคือตังไก่ สามคือเงินของเราที่จะใส่นะคะ คือเหรียญบาทนะคะ สี่คือไม้บรรทัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราตัดริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ยี่สิบห้าเซนนะคะ แล้วก็เราพับลงมานะคะ นี่ค่ะ เราพับลงมา เก้าถึงสิบ เซนนะคะ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นเส้นสั้นกับเส้นยาวนะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็กดข้างบนให้เป็นรอยนะคะ และเรามาเริ่มทำฐานสี่กันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เราเอาเส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นยาวอยู่ข้างล่างนะคะ เส้นที่สองนะคะ เราคล้องทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ คือจะเป็นเป็นบนล่างซ้ายและมาขวาค่ะ ส่วนเส้นที่สี่นะคะ เราจับเส้นยาว แล้วก็พลิกมือนะคะ และเราสอดไปด้านหลัง แล้วก็ดึงเลยค่ะ อันนี้เส้นสั้นอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็สอดข้างหน้าเลยค่ะ และเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ จับดึงให้เป็นฐานสี่เลยค่ะ พอเราจับตึงแล้วเนี่ย เป็นฐานสี่แล้วนะคะ เราเอาเหรียญวางเลยค่ะ และเรามาเก็บเหรียญกันเลยนะคะ เส้นแรกพับลงมา เส้นที่สอง ซับทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง ส่วนเส้นที่สี่เราพลิกได้มานะคะ จะได้สอดง่ายๆ สอดล็อกริบบิ้นนะคะ ให้เขาอยู่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลยค่ะ กดให้เขาเป็นรอยนะคะ เสร็จแล้ว เราทำด้านนี้เสร็จแล้ว พลิกมาด้านหลัง แล้วเราก็จะเก็บริบบิ้นอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเหรียญของเราจะหลุดได้นะคะใครทำฐานสี่ได้แล้วเนี่ย คือเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ที่เราต้องทำนะคะ เพราะเราต้องเก็บเหรียญทุกครั้ง พอเราสอดเก็บทุกมุมแล้วนะคะ เราก็กดให้เขาแน่นอีกทีหนึ่ง ตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่หลุดแล้ว เหรียญของเราจะไม่หลุดแล้วค่ะ นะคะ พอเราเก็บเหรียญครบแล้วเนี่ย เราพลิกด้านเลยค่ะและเราจะมาทำมุมสี่มุมเลยนะคะ เส้นที่หนึ่ง จับลงมา จับลงมานะคะ แล้วก็พลิกค่ะ เพื่อจะสอดด้านข้าง แล้วก็ดึงค่ะส่วนเส้นที่สองทำเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็จับริบบิ้นอ้อมเพื่อจะสอดด้านข้าง เส้นที่สาม จับริบบิ้นลงมา แล้วก็สอดด้านข้างค่ะส่วนเส้นที่สี่นะคะ เขาจะมีอยู่สองเส้นนะคะ เราเอาเส้นข้างบนลงมาก่อนนะคะ เส้นข้างล่าง เราทำเหมือนกันเลยค่ะ มาข้างล่างก่อน แล้วก็พลิกสอดด้านข้างค่ะ ดึง เราก็จะได้ฐานของเราสี่ สี่มุมแล้วนะคะ แล้วเรามาทำข้างบนกันเลยค่ะ ข้างบนลายนี้นะคะ เราจะบอกว่าเอาเส้นข้างบนลงมาข้างล่างก่อน แล้วก็เส้นด้านข้าง เราเอานิ้วโป้งจับนะคะ แล้วก็สอดอย่างนี้นะคะ เทคนิคของเราคือนิ้วโป้งจับนะคะ แล้วก็สอดอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ไม่เอานิ้วชี้จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาบิดงี้ไม่เอานะคะ เอานิ้วโป้งจับ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ เขาก็จะมุมแหลมอยู่ข้างบน ฐานอยู่ข้างล่างนะคะ และเส้นต่อไป เราเอาข้างล่าง เราเอาเส้นข้างบนลงมาข้างล่างก่อน แล้วก็เอานิ้วโป้งจับนะคะ เราก็ใส่ ดึงค่ะ ส่วนเส้นที่สามทำเหมือนกันค่ะ เส้นข้างบนลงมาข้างล่าง เอานิ้วโป้งจับ ใส่ เส้นที่สี่ นิ้วโป้งจับ แล้วก็ใส่เลยค่ะ นิ้วโป้งจับนี่งี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้างบนเขาจะเป็นมุมแหลมนะคะ แล้วก็เราก็จะมีฐานสี่มุมข้างบนสี่มุมแหลม สวยไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเก็บริบบิ้นอีกรอบหนึ่งคือ เก็บด้านหลัง เพื่อจะล็อกริบบิ้นให้เขาอยู่นะคะ ทำอย่างนี้สี่มุมเลยค่ะพอเราเก็บริบบิ้นแล้วเนี่ย มาดูข้างหน้ากันค่ะ สวยงามนะคะ เราก็เอากรรไกรมาตัดเลยค่ะ เป็นยังไงคะ สวยไหมเอ่ย เหรียญสวยๆเรียบๆนะคะ สวยมากเลย ทำง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ